สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณชาหนูบุญคงเลขที่
สวัสดีค่ะ
33 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปาจารีหนูบุญคงเลขที่ 35 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยนันท์จันหนูฤทธิ์เลขที่ 45 ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนออาหารพื้นบ้านของจังหวัดพัทลุงค่ะ นั่นก็คือ แกงคั่วเผ็ดซี่โครงหมูนะคะ มีวิธีการทำยังไงเรามาเริ่มต้นจากการทำเครื่องแกงกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ วัตถุดิบนะคะ 1. กะปิ 2. พริกแห้ง 3. ตะไคร้ 4. กระเทียม 5. ขมิ้น
6 พริกไทยนะคะ ใช้เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนและ 7 เกลือนะคะ นอกจากจะปรุงรสแล้วยังใช้เพื่อป้องกันการกระเด็นในการตำเครื่องด้วยค่ะ
เรามาเริ่มตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ
ค่ะ ขั้นแรกนะคะใส่พริกไทย กระเทียม ขมิ้น ตะไคร้ พริกแห้งค่ะ และเกลือ
ส่วนกะปินะคะ เราจะใส่ทีหลังตอนที่เครื่องตำละเอียดแล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้ก็ตำจนละเอียดนะคะ
ค่ะพอเราตำเครื่องจนละเอียดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่กะปิค่ะ ใส่ แล้วก็ตำไปจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตำไปเรื่อยๆจนกะปิแล้วก็เครื่องแกง
เข้ากันดีนะคะ
เข้ากันนะคะ
ตำไปค่ะตำไป
ตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ดูนะคะ พอเราใส่กะปิลงไปสีของเครื่องแกงก็จะเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ละเอียดแล้วนะคะ
นี่นะคะก็ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำแกงกันเลยนะคะ ปรุงแกงกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีการปรุงของเรานะคะ ก็จะมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ
ค่ะ
มี
เครื่องแกงนะคะที่เราตำไว้ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็มีข่าที่ฝานจนเป็นแผ่นบางแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ วัตถุดิบสำคัญของเรานะคะ คือกระดูกซี่โครงหมูนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบมะกรูดนะคะสำหรับเพิ่มความหอมใส่ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
แล้วก็มีน้ำนะคะ เอาไว้ใส่ตอนที่เคี่ยวไปนะคะ แล้วน้ำเนี่ยแห้งก็จะเติมลงไปเรื่อยๆค่ะ เรามาปรุงกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ต้มน้ำจนเดือดนะคะ
แล้วก็เราจะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ใส่เครื่องแกงนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจน หนักเครื่องแกงสุกนะคะ
แกงเราสุกแล้วนะคะ ก็ ใส่
ใส่ซี่โครง
ซี่โครงหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ต้มจนสุกเคี่ยวจนสุกนะคะ
เคี่ยวจนสุกนะคะ
รอจนเดือดแล้วก็สุกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสค่ะ
เกลือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ
เล็กน้อยค่ะ ต่อไป
ตายตาย
ใส่ข่านะคะ
ค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ข่าลงไปนะคะ
ค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาล
ลงไปสักเล็กน้อยนะคะ
เล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
คนให้
ให้ส่วนผสมเข้ากัน
เครื่องปรุง
คนให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ
เข้า เรามาชิมกันเลยค่ะ
อร่อย
ถ้าเกิดว่ามันเผ็ดเกินไปก็ปรุงเข้าไปสักนิดนึงนะคะ
ใส่น้ำตาล
เพื่อลดความเผ็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเผ็ดเกินไปบางคนก็ไม่ชอบเผ็ดนะคะ <laughs> อันนี้ ดูจับค่ะ
แล้วก็คนจนเข้ากันนะคะ
เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราได้ปรุงรสที่ถูกใจเราแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โรยหน้าไปเลยนะคะ กลิ่นก็จะหอมขึ้นมานะคะทำให้น่ากินยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผลงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาสวยงามนะคะ
น่ากินมากค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เราจะได้กินให้อร่อยๆนะคะ เราก็ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียวค่ะ จะได้รสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ตักให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไข่เจียวด้วยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อหมูที่เปื่อยมากเลยค่ะ
น่ากินมากค่ะ
เนื้อเปื่อย
ทานกับไข่เจียวนะคะจะอร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวนับ1 ถึง 3กินพร้อมกันนะคะ
มาชิมกัน
มาชิมกันนะคะ
มาชิมกัน
อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อหมูนุ่มมากค่ะ เป็นอาหารที่ รสเด็ด อีกเมนูหนึ่งของ จังหวัดพัทลุงเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็หอมมากเลยนะคะ
นะคะก็พวกเรานะคะ ขอลาไป รับประทานก่อนนะคะ เพราะว่าแกงอร่อยมากจริงๆค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ